เอาเป็นว่าช่วงนี้นะฮะขอบคุณด้วยนะฮะสำหรับผู้สนับสนุนรองของเรานะครับยาระบายตาคุณยายแว้นมอไซค์นะครับ
จริงเหรอ
ถ่ายอย่างสบายใจจนลำไส้หดตดไม่มีเสียงครับผม
เออน่าซื้อให้ <laughs> คนที่บ้านกินนะ
สนใจไหม
เออโปรดิวเรานั่งอยู่ทางจะตดมีเสียงเอาไปกินสักขวดไหม
สำหรับในช่วงนี้ขอบคุณด้วยนะฮะสำหรับยาชูกำลังตาคุณยายถือ เอ็ม สิบหก นะครับกินแล้วฟิตแต่แรงไม่มีนะครับ ข่าวนี้นะฮะก็ต้องขอบคุณด้วยนะฮะสำหรับผู้สนับสนุนรองของเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
มาอีกแล้วนะคะ
กับยกส่งยี่ห้อกาโวผู้หญิงนมโตใช้แล้วนมหย่อนครับผม
ใครจะใส่ให้เพชรว่ามึงใส่สิ
มีเหรอวะ
อะไรวะไม่ดีจ้ะ
ผ่านไปแล้วนะฮะสำหรับข่าวนี้นะ
จ้ะ
ค่ะ
ครับผมก็ขอบคุณด้วย
ตกลงไม่บอกเหรอว่าใคร
ไม่บอกครับขอไข่ขอไข่
ถ้ามึงบอกผู้สนับสนุนกูตบจริงๆเลยนะ
ขอบคุณด้วยนะฮะสำหรับร้านอาหารตามสั่งโยชิเนรมิตได้ดังปากลำบากตอนกินนะครับผม
จ้ะ นั่นน่ะ
ครับผมสำหรับในช่วงนี้ขอบคุณด้วยนะฮะสำหรับผู้สนับสนุนรองของเรากางเกงในผู้ชายยี่ห้อแอปเปิลครึ่งซีกสิบสองเฉดสีใส่ดีเป้าตุงครับผม
อุ้ยตายมีจริงๆเลยมันครึ่งซีกเนี่ย ฮะมีจริง
ผมก็ต้องขอบคุณด้วยนะฮะสำหรับผู้สนับสนุนรองของเรานะฮะกับซอสพริกแม่ปานีจัดจ้านทุกหยดสดจากสวนข้างบ้านนะครับ
กูเกลียดไอ้พวกสนับสนุนมึงจังเลยอ่ะ
เออใครเขามาสนับสนุนวะ
นี่เอาไหมล่ะฉันมีผู้สนับสนุนไลน์เอาไหมล่ะ
อะไรครับ
น้ำปลาแท้ตากระเทยคอขาดอยู่ข้างขวดค่ะ
ก็ขอบคุณด้วยนะฮะสำหรับผู้สนับสนุนรองของเรากับภาพยนตร์เกาหลีนะครับกับองค์หญิงท้องลายเจ้าชายอันทาโตนะครับ <laughs>